สบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกท่านครับผม มาพบกับแก้ว Joykinju Channel อีกคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือกำลังใจจากพี่จากน้องเบิดทุกหม่องทุกบ่อน ว่าจะเป็นในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับติดตามรับชมแก้วอยู่ณขณะนี้ครับ มื้อนี้แก้วก็มีแนวอยู่แนวกินนะครับมาฝากพี่จากน้องอีกคือเก่านั่นก็เป็นน้ำตกเนื้อครับผมน้ำตกเนื้อสูตรขมครับ กับลูกโดดโอ้ยเอาง่ายๆครับสบายๆผักแกงก็บ่ยังครับมีโหระพามีถั่วนะครับอันนี้แก้วไปซื้อเพิ่นมานะครับแบบเร่งด่วนแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าแก้วเลิกงานมานะครับเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับพอเลิกงานมาก็มาเฮ็ดคลิปนะครับให้คลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผมโอ้ตื่นเต้นจั่งใดดอกนะครับมื้อนี้น่ากินมาพี่น้องมาเว้าหลายอย่างครับเว้าหลายน้ำลายแตกมาแซ่บๆนำกันครับฝากช่องด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจให้แก้วในคลิปใหม่ๆพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผมโอ้ยหอมห่วยๆครับพี่น้องสิ่งที่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำตกเนื้อนะครับเอาสบายๆครับมื้อนี้บ่บ่บ่เน้นผักนะครับเดี๋ยวมื้อหน้ามีเวลาหลายเน้นผักเจ้าซื้อร้านเจ้าประจำตกเนื้อเพิ่นนะครับเป็นเนื้อเสือเนื้อติดมันครับน้ำปึ๊ดปึ๊ดเลยเออเอาลูกโดดครับผักเพิ่นก็อยากเปรี้ยวแล้วครับบ่เน้นผักปานใดแซ่บครับร้านบอกเพิ่นเน้นเน้นใส่หอมนะครับเพราะแกเป็นคนมักมักกินหัวหอมครับหอมแดง มื้อนี้เอาส่ำนี้นะครับ มื้อหน้าจั่งจัดเต็มนะครับ คือต้นกับเผ็ดเอาการนะครับ โอ้ <coughs> กัดพริกเข้าไปยาวจักหน่อยนะครับ ได้หีบนอน <laughs> แก้วกันเป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ เป็นพริกกะเหรี่ยง เป็นพริกบ้านๆนะครับ พริกกะเหรี่ยง แก้วสิมากินพริกนี่หลายกว่านะครับ มันจะหอม เฮ็ดให้หอม โอ้ เผ็ดเอาการ อืม อืม เผ็ดน้ำมูกแตกครับ อ่ะ อีกจักคำด้วยกันครับ โอ้ แซ่บครับ โอ้ แซ่บคักครับ มื้อนี้ สำหรับน้ำตกเนื้อย่างนะครับ น้ำตกเนื้อย่างแกล้มผักนะครับ บ่ว่าจะเป็นโหระพานะครับ กัดลูกโดดใส่ โอ้ เผ็ดครับ นะครับ แต่ก็แซ่บครับผมนะ แล้วฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ มักกดไลค์ ถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ เป็นกำลังใจให้แก้วได้คลิปใหม่ๆ พี่น้องได้เบิ่งชมกันนะครับผม หากแก้วกินสกปรกแม่มากก็แก้ว วาจาบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ สำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปแต่ส่ำนี้ครับ สบายดี สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม